เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ค่ะ แน่นอนค่ะว่างานเคานต์ดาวน์ที่กรุงเทพหลายสถานที่เขามีการจัดงานกัน
ครับ
และหนึ่งในนั้นต้องบอกว่าที่นี่เตรียมความพร้อมไปหมดแล้วนะคะ ที่ไอคอนสยามค่ะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะไปร่วมเคานต์ดาวน์ไปติดตามการรายงานจากน้องออมอิสริยาอภิชาติโยธินกันค่ะ
Welcome คุณผู้ชมคะตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่ River Park ไอคอนสยาม แลนด์มาร์คระดับโลกริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ยังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญในช่วงเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของประเทศไทยด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาจัดหนักจัดเต็มทุกปี คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ มีนักท่องเที่ยวมาต่อคิวรอตั้งแต่ตอนนี้ช่วงประมาณเที่ยงๆเพื่อที่จะเข้างานในช่วง 5 โมงเย็นแล้วค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลใจว่าจะมาที่นี่ดีไหม แนะนำว่าให้รีบลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวมาร่วมชมบรรยากาศดีๆด้วยกันค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อว่างานเคาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยาม ใครที่เคยมาจะรู้ดีว่าที่นี่จัดยิ่งใหญ่ทุกปี แต่ปีนี้งาน Amazing Thailand Countdown 2025 ต้องบอกเลยว่าน่าจะเกินคำว่ายิ่งใหญ่ไปอีกขั้นแล้วค่ะ เพราะนอกจากแสงสีเสียงสุดอลังการ ยังจัดเต็มด้วย line up ศิลปินชื่อดังที่มามอบความสุขกันแบบอัดแน่น มีศิลปินชื่อดังทั้งไทยและต่างประเทศหลากหลายแนวมาสร้างบรรยากาศอุ่นเครื่องกันตั้งแต่ช่วงวันที่ 29 ธันวาคม ไม่ว่าจะเป็นศิลปินจีนชื่อดังระดับโลก เว่ยเจ๋อหมิง ซีนุนิว วงบัส วงพ็อกซี่ มินลิ และสำหรับค่ำคืนสุดท้ายของปีอย่างคืนนี้ยิ่งน้อยไม่ได้ ไอคอนสยามสร้างมหาปรากฏการณ์อีกครั้ง นำทัพศิลปินดังจัดมินิคอนเสิร์ตแบบ non-stop ทั้งเป๊กผลิตโชค นนทนนท์ บิวกินพีพี โฟอีฟ เจฟ ซาเตอร์ และสิ้นสุดการรอคอยกับมหาปรากฏการณ์สะกดโลก เมื่อลิซ่าและลิสามโนบาล มาร่วมโชว์กันแบบใกล้ชิดติดขอบเวที พร้อมร่วมเขาดาวนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่ปี 2568 ร่วมกับแฟนๆ ท่ามกลางบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นโค้งน้ำไกลๆ ที่ประดับความสวยงามด้วยมหาปรากฏการณ์พลุเฉลิมฉลองระดับโลก ซึ่งเป็นพลุรักโลกที่ยาวถึง 1,400 เมตร ตลอดโค้งริมแม่น้ำเจ้าพระยา จัดเต็มด้วยเทคนิคและความแปลกใหม่ รังสรรค์โดยผู้กำกับพลุมือรางวัลจากประเทศญี่ปุ่น ผสานกับทีมงานสร้างสรรค์ชั้นนำจากประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Celebrating the Everlasting Legacy of Siam เฉลิมฉลองมรดกไทยอันรุ่งโรจน์นิรันดร์สะท้อนถึงสีสันและความงดงามของมรดกและภูมิปัญญาไทย นี่คืออีกไฮไลท์ของงานที่พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดค่ะ ให้ชมบรรยากาศกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือเวทีที่มาพร้อมกับฉากหลังริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่เพียงแต่เท่านั้นค่ะ ในยามค่ำคืนจะมีพลุปรากฏในท้องฟ้ายามค่ำคืนสวยงามแน่นอน แต่ถ้าใครที่มาไม่ได้ไม่ต้องเสียดายไปค่ะ เพราะสามารถรับชมการถ่ายทอดสดการแสดงสุด exclusive ของลิซ่า รวมไปถึงพลุสุดอลังการ ตอน 5 ทุ่มตรงผ่านช่องทาง Facebook ช่อง 7 HD อย่าลืมนะคะ 5 ทุ่มตรงมาร่วมชมไลฟ์ไปพร้อมๆกันค่ะ
อื เห็นแล้วต้องไปให้ได้เลยคุณผู้ชมคะเพราะว่าอยู่ไม่ไกลนะคนกรุงเทพเนี่ยไปกันได้ที่นั่นเพราะว่าจะได้ไปเจอน้องลิซ่าด้วย
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ